สวัสดีครับพบกับผมนาย Tith Ook นะ ก็วันนี้เราก็จะมา อยู่ในเกม Minecraft นะ PE 1 PE 2ก็จะแนะมาเกี่ยวกับการคราฟของ นี่คือกล่องคราฟนะครับ นี่ แล้วถ้า เราเกิดมานะเราจะเป็นอย่างนี้ฮะ สำหรับมือใหม่นะใครที่เป็นมือเก่าก็เราบอกว่าผมกากก็อย่างนั้นนะ มา อย่างแรกก็ผมก็ มาอธิบายเรื่องไม้ทั้งหมดก่อนนะครับ ก็ อันนี้นะ นี่คือไม้โอ๊กนะครับ ก็มาจากต้นโอ๊กที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ฮะนี่คือพอไม้โอ๊กก็จะอยู่ไบโอโทประมาณแบบนี้นะ ก็จะมีไม้โอ๊ก โอ้ลืมไปฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะ ปีนอย่างนี้แล้วกัน มา ไม้โอ๊กก็จะอยู่ตรงนี้แบ่งจำนวนเลย อันนี้ บอกไอ้ที่มันไม่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ก็คืออันนี้ จะไม่สามารถปลูกขึ้นได้นะ อันนี้เป็นไม้ตายนะ สามารถ อันนี้เอามาจากโครงกระดูกของ skeleton ที่ฆ่า skeleton ได้ คือ นี่ อันนี้ เอาไว้ปลูกหญ้าได้นะครับ มันก็เอาไว้ปลูกได้นะก็ปลูกได้ปลูกได้ อันนี้ ใช้กับอันนี้ไม่ได้ นะ แล้วก็ สามารถปลูกต้นเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ ถ้าอันนี้4อันนะ โอ้ได้ อันนี้4อัน โอ้ยเฮ้ยขึ้นดิ มันต้องทำอะ4อันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ4อันเป็นงี้ โอเคเราก็จะได้ ถ้ามาอันนี้นะคะเราจะได้ตอนนี้มานะครับ หรือเปล่าวะ ขอโทษครับอาจจะได้อันนี้มานะฮะนี่ อันนี้ ถ้าเราไปปลูก เป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่าดิบชื้นมั้งเป็นต้นไม้สดๆครับ อันนี้ก็เป็น ต้นไม้ เชิดนะ แล้วก็อันนี้เป็น ต้นนี้เป็นต้นสนนะ อันนี้ต้นโอ๊กนะ ต้นโอ๊กปลูกยังวะเราปลูกไปยังครับ ต้นโอ๊ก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  งั้นต้นโอ๊กก็มาปลูกกันตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ได้ ปลูกต้นโอ๊กปั๊บ ต้นโอ๊กก็จะเป็นต้นไม้ มันก็รู้อยู่แล้วด้วยไม่เป็นต้นไม้อุ้ย นี่ฮะต้นโอ๊กจะเป็นต้นที่เล็กนะเล็กเล็ก เล็กครับเล็กเล็กมากด้วยเล็ก เล็ก แล้วก็มาดูกันวิธีครับของกันนะครับก็ ต้นโอ๊กนะที่ตัดได้ก็คือไม้โอ๊กไม้โอ๊กจะคราฟไปได้เป็นไม้โอ๊กแปรรูป ต้นไม้สนเป็น อะไรนะไม้รูป นะ นี่ก็ก็ไปดูนี่ คืออันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้จบ นี่ครับอันนี้นะ ก็ set time หรือ time set วะ time set ครับใช่ time set นะ ก็ถ้านำไม้นี้ ที่ได้มาจากต้นโอ๊กทำอย่างนี้ก็จะได้ stick คือแท่งไม้ ก็จะได้ มันก็เหมือนกันนะ ก็จะได้อย่างละ4อัน คือในตัวเราเนี่ยมันจะมีที่คราฟให้ นะในตัวเราเนี่ยมันจะมีที่คราฟให้นะครับ เราก็คราฟในนั้นเลยนะ แล้วพอเราได้มาเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องคราฟคือเจ้านี่ครับ คือโต๊ะงานช่างหรือกล่องคราฟ และไม้ทั้งหมดนะ4รูปนี้สามารถคราฟเป็นไอ้นี่ได้ครับ แล้วไอ้นี่เอามาทำอะไร ก็ เราก็จะแดงเพียงไม้อย่างเดียวพอนะเพราะว่า กลัวมันอัดไม่พอกลัวมันขี้เกียจตัด เป็น ที่แอคไม้ กว่า นี่ครับ แล้วก็ ดาบ โอ้ดาบครับพี่บอก ผสมสีแม่ง แล้วก็ เนี่ย ผู้ นะ ครบยังวะ แถมอย่างหนึ่งแล้วกัน อุ้ยกดผิดอีกแล้ว โอ้ยทำเช็คอยู่น้ำ เกียร์มอด แถมครับท็อต คือไฟ ท็อตเกิดนี้จบ นี่เอามาถ่านไม้หรือนี่ก็ได้มาถ่านไม้น่าจะเป็นคลิปหน้าผ่านไม้ผมจะ บอกคลิปหน้านะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการครับ นี่ครับท็อตกัน คบเพลิงนั่นเอง จุดเพื่อความสว่างครับมันเป็นไฟแล้วไม่ความสว่างก็บ้าแล้ว นี่ งั้นก็ เห็นไหมมันจะให้ความสว่าง ให้ความสว่างอยู่แล้วแหละผมก็ไม่เป็นนั่นน่ะ แต่ละอุปกรณ์ก็จะเหมือนกันนะ ก็จะคราฟพวกนี้ได้เหมือนกัน สมมติอันนี้ผมคราฟเป็นพวก คือไดมอนด์นะครับก็จะเจอในก็ผมก็จะบอกในคลิปหน้า ผมจะคราฟพวกอย่างเดียวแล้วกัน ผมก็สามารถเป็นพวกได้ครับ คือถ้าถามว่าถ่านค่ะ emerald นะหรือที่ได้มาจาก NPC เนี่ย มรกตนั่นแหละหรือ emerald สามารถ craft เป็นพวกนี้ได้ไหม ก็ได้ครับแต่เราต้องลง mod นะฮะ คือ obsidian ก็ไม่ใช่ bedrock bedrock ปะ bedrock ก็ได้นะครับก็สามารถได้เหมือนกันนะก็ P1 นี้คลิปคร่าวๆนะก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็นะ สวัสดีครับ บาย